วิธีการล้างเตารีดนะครับ ให้เติมน้ำลงไปจนเต็มในระดับที่เตารีดกำหนดไว้นะครับ จากนั้นทำการเสียบปลั๊กไฟนะครับ หมุนตัวควบคุมอุณหภูมิไปให้สุดนะครับ ไฟดวงนี้จะติดขึ้นมานะครับ รอให้ไฟดวงนี้ดับนะครับ เมื่อไฟดวงนี้ดับลงแล้วนะครับ ให้ทำการถอดปลั๊กเตารีดออกนะครับ เปิดบริเวณที่เติมน้ำขึ้นนะครับ ดึงเอาตัวควบคุมตัวนี้ออกมานะครับ จากนั้นวางเตารีดในลักษณะที่ขนานกับพื้นนะครับ ก็จะมีน้ำแล้วก็ไอน้ำพุ่งมาจากเตารีดนะครับ ในการดันเอาคราบสกปรกหลังจากที่เราใช้งานเตารีดออกมานะครับ เมื่อน้ำที่อยู่ในเตารีดออกมาหมดแล้วนะครับ เติมน้ำเตารีดไว้ให้เต็มนะครับสำหรับการใช้งานในครั้งต่อไปนะครับ เตารีดของเราก็จะสะอาดนะครับ ในการใช้งานรีดครั้งต่อไป ก็จะไม่มีเศษคราบตะกรันนะครับ หลุดลงมาติดเสื้อผ้าของเรา ทำให้เสื้อผ้าของเราเกิดคราบสกปรกนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ